สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขตหำน้อยนะครับเดี๋ยว EP นี้จะเอารถ kr วัดเทส กับ kr เขียว จะวิ่งได้ไม่ได้ไม่รู้ เพราะว่ารถผมเพิ่งประกอบใหม่นะครับต้องเอามา run-in ไป โอ้น้ำเข้า ไปก่อนก็ได้
ได้เวลาฮีโร่
แต่จะว่าออกก่อนอีก ถ่ายพายุถ่ายพายุ ฮะ <laughs> ยังไม่กล้าซัดเท่าไหร่ว่ะ เพราะว่าผมฟิตลูกมาใหม่ด้วยดิ แล้วก็โอลิงมันแตกบ่อยด้วย ต้องซัดเป็นจังหวะจังหวะไป ไปแล้ว รีบยกเกิน <laughs> ยกไว้เถอะ อุตส่าห์ขึ้นทีหลังนะเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ถอนเกียร์ไม่ได้ปั้นรอบออกด้วย ไปแล้ว <laughs> เร็วอ่ะ ได้แล้วมั้งรถอ่ะ <laughs> เดี๋ยว ตึงแต่ ตอนเปิดใหม่ๆเนี่ยตึงนะเพราะว่ารถแกขบูใหญ่ผมขบูเล็กเปิดไม่แรงเท่าไหร่ ไปก่อนอีกแล้ว